การคิดเป็นกรรมไหมฮะเป็นมโนกรรมได้ไหม ได้ ท่านบอกว่าถ้าความเพลิดเพลินในสีจะเป็นปัจจัยให้เกิดการทำกรรม เมื่อเกิดการทำกรรมแล้ว ตาก็เกิดขึ้นมาได้ก็คือจักขายตนะเกิดโสตายตนะเกิดฆานายตนะเกิดชิวหายตนะเกิดกายายตนะเกิดอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะ ทีนี้เมื่อเราได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องสำรวมอะไรระวังอะไรเพราะว่ามันมีอายตนะเกิดขึ้นมาแล้วอย่างนี้นะอันนี้มันอยู่ที่ตัวของพวกเรากันเองที่จะต้องไปฝึกใช่ไหมฝึกสติปัฏฐาน เพื่อที่จะให้ทัน เอ่อให้ให้ทันค่ะให้มีสติระลึกรู้ทัน ในสิ่งที่ได้รับกระทบหรือว่ากระทบอยู่อะไรเงี้ยนะทันตอนไหนก็ก็ว่ากันตอนนั้นนะก็พอทันปั๊บก็จบใช่ไหม วัฏฏะในส่วนของสภาวธรรมก็ไม่เกิดยืดยาวต่อไป ถูกไหมคะเมื่อเมื่อทันกำหนดรู้ทันปั๊บหยุดคือเขาหยุดกันแบบอัตโนมัติจริงๆนะพอเขาหยุดแล้วเนี่ยมันการที่จะไปปรุงแต่งต่อมันไม่มีใช่เมื่อการปรุงแต่งต่อไม่มีเรียกว่าหยุดสังสารวัฏอันนี้ว่าโดยสภาวธรรมนะเอออย่างเงี้ย แต่ทีนี้การจะหยุดการกระทำให้สังสารวัฏที่เกี่ยวกับเห็นภาพชัดก็คือเราไม่ไป ด่าใครไม่ฆ่าใครอย่างนี้ใช่ไหมฮะกายกรรมสามซึ่งเป็นอกุศลกรรมบทใช่ไหมฆ่าลักผิดประเวณีหรือว่าโกหกส่อเสียดด่าเพ้อเจ้ออันเนี้ยอันนี้มันเป็นภาพใหญ่ๆรวมๆถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เนี่ยนะมันก็ไม่ทำให้สังสารวัฏที่ไม่ดีเนี่ยเนาะมันจะเกิดขึ้นมาแต่สังสารวัฏดีเกิดขึ้นมาโดยการที่เราทำกรรมเนี่ยเพราะว่า บุญที่มันจะถึงพร้อมเกี่ยวกับการละกิเลสยังไม่มาอย่างเงี้ยเราก็สั่งสมบุญอื่นไปเรื่อยๆในส่วนของบุญกิริยาวัตถุสิบอย่างเงี้ยเข้าใจนะคะอ่าอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะ ทีนี้มาดูบนกระดานก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อต่อไปในการหาปัจจัยนะสงเคราะห์ปัจจัย ท่านท่านใดที่ ยังไม่ไม่ไม่เข้าใจในส่วนของหัวข้อตรงนี้ นามนี่คือเจตสิกสามห้า เนาะ รูปนี่คือกรรมชรูปใช่ไหมคะ เมื่อมันจะมีแผงเขียนภาพโดยรวมให้วันนี้อาจารย์ยังไม่เขียนให้นะคะ นะเอาเขียนแล้วต้องอธิบายเลย มันจะได้เข้าใจในตรงนั้นมากขึ้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะหาวิธี ว่าช่วงที่เรายังไม่ได้มาเจอกัน อาจารย์จะหาวิธี ทำยังไงให้พวกเราได้ได้ฟังด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันอีกทีนะ อ่า นามสามสิบห้าอันนี้ที่ประกอบแบบกับรูปกรรมชรูปเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กับอายตนะเหล่านี้เอาตามนี้แค่นี้ก่อนเพราะว่าจะมีคำอธิบายเพิ่มนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาหาปัจจัยในส่วนของนาม เป็นปัจจัยให้กับนามก็มีนามเป็นปัจจัยให้กับรูปก็มีรูปเป็นปัจจัยให้กับนามรูปเป็นปัจจัยให้กับรูป อันเนี้ยมีหลากหลากหลายในส่วนของหัวข้อตรงนี้นะ ในหนังสือที่เราจะเรียนต่อไปเนี่ยนะอ่าเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ว่า ถ้านามเป็นปัจจัยให้กับนามจะได้ปัจจัยเกิดได้อำนาจปัจจัยเท่าไหร่ที่จะช่วยเหลือกัน นามเป็นปัจจัยให้รูปรูปเป็นปัจจัยให้นามรูปเป็นปัจจัยให้รูปอีกอย่างเงี้ยนะมันจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของการหาปัจจัยเหล่านี้อ่าทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับตรงนี้ก่อน นี่ <laughs> มาดูค่ะ อ่า อ่าปัจจัยยี่สิบสี่เนี่ยนะปัจจัยยี่สิบสี่ที่เราท่องกันนะเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยวันนี้อาจารย์ไม่ได้พากันท่องนะคะแต่เราก็ท่องกันมาบ้างแล้วเราพอจำกันได้นะคะ เรามาดูนะคะว่าท่านเอาปัจจัยยี่สิบสี่ทั้งหมดเนี่ยนะ มา แตกเป็น ปัจจัยใหญ่ปัจจัยกลางแล้วก็ปัจจัยเล็ก ปัจจัยใหญ่ ปัจจัยกลาง ปัจจัยเล็กนะปัจจัยใหญ่เนี่ยมีสหชาตะ อย่างนี้กันนะฟังกันนะสหชาตะ สหชาตานิสยะ สหชาตัตถิ สหชาตะอวิคตะจำได้ไหม ที่ที่เราเคยหากัน เรามาดู ดูปัจจัยในส่วนของ ปัจจัยยี่สิบสี่ค่ะอาจารย์เอาเอ่อเอกสารปัจจัยยี่สิบสี่ขึ้นมาก่อน เอาเอกสารที่เรา อ่าใช่ค่ะปัจจัยยี่สิบสี่ใช่ ในปัจจัยยี่สิบสี่นั้นนะ ถ้าเรา เริ่มแรกเนี่ยเราจะเห็นเอ่อเหตุเหตุปัจจัยใช่ไหมคะ ในหนังสือหน้าหนึ่งแปดแปดนะคะ แต่ว่าดูในเอกสารก็ได้นะเหมือนกัน ในเอกสารท่านจะเห็นภาพชัดขึ้นนะเพราะว่าในหนังสือเนี่ยบาลีส่วนหนึ่งแปลส่วนหนึ่ง เหตุเหตุปัจจโยเห็นไหมเหตุปัจจโย อารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยเอาทั้งหมดปัจจัยทั้งหมดเนี่ย เอามา แยกออกเป็นใหญ่ กลาง เล็กตามอำนาจขององค์ธรรม ดูนะอย่างที่อาจารย์เคยพูดไว้ใช่ไหมว่า ปัจจัยใหญ่องค์ธรรมจะต้องเยอะ กว้าง ปัจจัยกลางมีองค์ธรรม เท่าที่จะมีได้ปัจจัยเล็กยิ่งน้อยลง มาดูนะคะ ถ้าปัจจัยปัจจัยที่มีองค์ธรรมใหญ่และกว้าง ทั้งหมดเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหัวข้อค่ะ ดูสิคะ แค่ข้อหนึ่งก็คลุมหมดแล้ว องค์ธรรมคือจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสอง เห็นไหม ถ้าว่าโดยรูป นะว่าโดยรูปเนี่ย มหาภูตรูปสี่กับปทายรูปยี่สิบสี่เนี่ยก็รูปยี่สิบแปดเห็นไหม ครบเนาะมีจิตเจตสิกรูปอยู่ในนี้หมดเลย ครบ อันนี้เรียกว่า องค์ธรรมเขาเยอะค่ะองค์ธรรมเขาทั้งหมดเลย เรียกว่าปัจจัยปัจจัยใหญ่ แต่ถ้าเป็นปัจจัยกลาง อัญญมัญญะวิปากะสัมปยุตตะวิปยุตตะปัจจัยกลางอยู่นี้ นะ ดูนะอัญญมัญญะเนี่ย ได้ ได้ข้อที่หนึ่งนะ องค์ธรรมข้อที่หนึ่งนะ จิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสอง เป็นปัจจัยให้กับจิตแปดสิบเก้าเจตสิกห้าสิบสองอันนี้ก็เรียกซึ่งกันและกันเข้าใจใช่ไหมคะ อัญญะมาได้ข้อที่หนึ่ง มีความเข้าใจนะ เพราะเดี๋ยวเราเอาไปใช้กับการหาปัจจัยร่วม มหาภูตรูปสี่อาจารย์เขียนเลขสี่เอาเลขสี่เขียน เขียนเลขสี่ก่อน มหาภูตรูปสี่เป็นปัจจัยให้กับ มหาภูตรูปสี่ ก็คือเขาเป็นปัจจัยให้กันและกันเขาซึ่งกันและกัน เนี่ยค่ะ อาศัย ข้อนี้ได้ เข้าใจนะคะ ปัญจโวการปนปัญจโวการจิตนะเนี่ยเป็นจิตนะ จิตสิบห้า นี่เป็นวิบากจิตใช่ไหมเนี่ยเจตสิกสามสิบห้าเนี่ยวิบากจิตนะ เป็นปัจจัยให้กับ หัตถยวัตถุหัวใจค่ะ อันนี้นะถ้าเราถ้าเราสังเกตนะ เราจะเห็น ตรงปฏิสนธิอะปฏิสนธิจิตอะ อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตอะ ถ้าว่าโดย ตัวเลข ตรงนั้นเนี่ยมีสิบเก้าใช่ไหมจำได้ไหม ปฏิสนธิจิตสิบเก้า แต่เราเอามาแค่สิบห้า เพราะว่าอารูปเราเอาออก รูปวิบากสี่นะ อันนั้นอ่ะมีเฉพาะนามแต่เนี่ย ต้องอาศัยหัวใจไง หัวใจเป็นรูปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงเอาจิตมาแค่นี้เข้าใจนะคะจึงเอาจิตมาแค่นี้เจตสิกที่เข้าประกอบก็เท่านี้ เข้าใจนะคะเนี่ยค่ะ